เฮ้ฮัชชา สิงห์เสงี่ยมแสดงแล้วจ้า แสดงแล้วจ้าแม่จ๋า ลิเกแสดงนะแม่จ๋าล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 า
ศิลป์เอ่ยศิลปินนาฏศิลป์นาฏศาสตร์ยังอยู่คู่ชาติจะได้ประมาทดูหมิ่นข้าขอน้อมวันทารับบูชาในศิลปินเป็นไทยควรเถิดชูชาติศิลปินเป็นไทยควรเถิดชูชาติศิลปินจะได้ตีทินศิลปินเลวสามมงโคตรพราวเพื่อชาวพระอินทร์ยังเถิดศิลปินไว้คู่สยามอย่าให้ใครเข้าประนามว่าเลวทรามต่ำช้า เป็นศิลป์อันประเสริฐเราควรเทิดและบูชาให้โลกเขาเห็นว่าเราบูชาศิลปินขอเชิญพี่น้องไทยโปรดเห็นใจนาฏศาสตร์แม้นผิดพลั้งพลาดจะได้ประมาทดูหมิ่นข้าขอน้อมวันทารับบูชาในศิลปินเป็นใจควรเทิดชูเชิดศิลปินเป็นใจควรเทิดชูเชิดศิลปินอย่าได้ตีทินศิลปินเลวเอ่ยสลัมมานาให้อยู่คู่ฟ้าตามเคย
องค์ปรมินทร์ ปิ่นประมุข พระมีความสุข สดใส มนเทียนทองสุขรำ งามวิไล มีความ สดใส โชติช่วง
องค์ขัตติย ยอดหญิง สมกับ เป็นมิ่งประมุข พระ สุขฤทัย ไร้ความทุกข์ หญิงมีแต่สุข สงวน ไม่เอา อาบ สุขจริง รับใช้องค์หญิง ราชา ฉันเป็นหญิงเก่ง ใจกล้า เรื่องไหนไม่ดี คอยทวง
ทหารหนุ่มใจกล้า อยู่กับราชารับใช้ อยู่ในทำเนียบ ระเบียบวินัย เฝ้าคอยตามไทยทักท้วง
รักษาความซื่อ ถือสิทธิ์ ทั้งชีวิต ถวาย ราชวงศ์ แต่เยาว์วัย อกเลือดเป็นสาย แม่นสวง
ไม่ว่า จะแก่กันหรือว่าหนุ่ม ช่วย กันควบคุม กระทรวง เจริญสุขทุกท่าน ข้าพเจ้าเองมนเทียนทอง น้องหญิงละอองแก้ว
เพคะเสด็จพี่
ขอเดชะอาญามีคนเกล้า
มีอะไรหรือ
กล้าหม่อมชั้น แม่ทัพราชศักดิ์ ถวายบังคมพระองค์ท่านทั้งสองพระเจ้าค่ะ
เจริญพรด้วย
หม่อมฉัน รณฤทธิ์ขอถวายบังคมพระองค์ท่านพระเจ้าข้าพระองค์
ขอให้มีความสุขทุกท่าน
ผมชื่อนางกราบเช่นเดียวกันเพคะ น้อมรับใช้พระองค์มาตั้งแต่เยาว์พระชนษาจนป่านชนี้ มีตำแหน่งคอยเลี้ยงราชบุตรของพระองค์เพคะ
เสด็จพี่เพคะ
ว่าอย่างไงน้องหญิง
ที่หม่อมฉันหวั่นเกรงตอนนี้ เสด็จพี่ไม่เคยออกว่าขานการเมืองเลย หม่อมฉันกลัวเช่นนั้น กลัวว่าถ้าเกิดศึกสงครามมาครั้งใด เมืองของเราจะพ่ายแพ้นะเพคะ
พูดถึงศึกสงคราม น้องหญิงเจ้าเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ในใจของเสด็จพี่เนี่ยหวั่นเกรงเหลือเกิน หากยามใดมีศึกมา เสด็จพี่ ทำใจไม่ได้เสด็จพี่กลัวเกรงข้าศึกเหลือเกิน
เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่ตัดเช่นนี้ไม่ได้ เสด็จพี่เป็นถึงพระมหากษัตริย์ จะปล่อยให้ราษฎรหรือทหารน้อยใหญ่มาดูถูกและดูแคลนไม่ได้นะเพคะ เสด็จพี่
น้องหญิงถ้าหากแม้นว่า มี ศึกสงครามเพลาใดจะให้ทหารน้อยใหญ่ออกไปเสด็จพี่ไม่ขอออกไปจากวังหลวงก็แล้วกัน
เสด็จพี่ เสด็จพี่ตัดเช่นนี้ เสด็จพี่คิดไหมเพคะ ทหารน้อยใหญ่ เขาก็เริ่มนักรบเหมือนกันและเสด็จพี่เป็นถึงพระมหากษัตริย์จะให้ทหารน้อยใหญ่นำหน้าเป็นไปไม่ได้นะเพคะ
ทรงอย่าหวั่นไปเลยพระเจ้าค่ะ กล้าหม่อมชั้นทหารกล้าทั้งสอง ยามศึกเรารบ ยามสงบ เราก็พร้อม กล้าหม่อมชั้น ยอมพีกายถวายชีวิตแม้ข้าศึกจะมาประชิดติดเมืองก็ตามพระเจ้าค่ะ
เห็นไหมเพคะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็ ทหารของข้าจงฟังให้ดี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเร่งตรวจตาอาณาเขต ทั่วแผ่นดินของเรามนเทียนทอง ห้ามไออีตนใด เข้ามาก้ำกายเป็นอันขาด มีเรื่องอะไรเร่งบอกข้ามนเทียนทองให้เร็วที่สุด
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
สาธุ พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง ได้โปรดอย่าให้มีอันตรายใดๆมาในเมืองของข้าพเจ้ามนเทียนทองเลยสาธุ
องค์หนอนลินนะ มหินทราช มีความชี้ขาด ตัวข้า ชอบไหลประเคนะ อาเข็นข้า พระมี ลีลาหวานล้อม ชอบเข็นข้า ล่าเมืองขึ้น หากใครขัดขืนตัดคอ เมืองใดคิดแข็ง ว่าแข็งคอ พระจะไม่ขอ ออมค้อม
นามเรานี่นา ภาคินี พามาเหสี สูงส่ง นั่งเคียงคู่ อยู่มั่นคง อยู่กับจอมพองเพียบพร้อม
พวกขุนทหาร ชำนาญ สนาม พร้อมเพียง ทั้งสามเหล่าทัพ ว่าใครแผงฤทธิ์ ผิดตำหลับ มันต้องคำนับนอบน้อม
รับใช้ จอมคิงสิงคอนอโมคศิลานคร เว้นแควน ทั่วทั้งแผ่นดิน ถิ่นแดน ทหารเนืองแน่นนอบน้อม แม้นใครลุกลำ มาข้ามรั้ว เราขอ เอาตัวเสี่ยงตาย ถึงมัน จะแน่สักแค่ไหน สิ่งคอน ไม่หมาย ถนอม
มหินทราช อันหนึ่งเดียวในโลก ทุกคนน่าต้องยกธงยอม
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เป็นหมื่นหมื่นปีพะยะค่ะ
เจริญสุข ณแผ่นดินอโมฆศิลา ข้าพระเจ้ากษัตริย์มหินทราชผู้ยิ่งใหญ่ ทั้ง12 ปันนา ข้าพเจ้าอยากจะแผ่กฤษดานุภาพ ให้ทุกคนรู้ ในความเก่ง ในความสามารถของข้าพเจ้ามหินทราช
พระอาญาเป็นสำคัญ เนื่องด้วยณตอนนี้ ไพร่พลเหล่าทหาร ของเรา ก็เหนื่อยล้าจากการออกศึกออกสงครามมาเป็นเวลานาน กระหม่อมสิงขอนเกรงว่า หากมาดแม้นพระองค์ท่าน คิดที่จะเล่น สงคราม ก็ควรจะให้เหล่าทหารของเรานั้น ได้พักมีกำลังก่อน มิดีหรือพระเจ้าค่ะ
ขอบใจสิงขอนเจ้าเอ๋ย แต่ฟังคำข้าให้ดี ทั้ง12 ปันนา ต้องตกอยู่ใต้ยุคลบาทแห่งข้า มหินทราชราชา
ช้าก่อนเพคะเสด็จพี่ เมืองใครอยู่อู่ใครนอน ทุกคนล้วนแล้วแต่รักบ้านเกิดเมืองนอนของเขาทั้งนั้น แต่เหตุไฉนได้เล่า เสด็จพี่ถึงจะไปละลานบ้านเมืองของเขาแล้วเพคะ
พาที่นี่ ให้มันน้อยๆหน่อย คนอย่างเรามหินทราช ชี้นกต้องเป็นนก ชี้ไม้ต้องเป็นไม้ อยากได้อะไรก็ต้องได้ ไม่มีใครกล้าขัดใจเรา
เสด็จพี่เพคะ อย่าลืมนะเพคะ ว่าเสด็จพี่ยังมีราชธิดา อย่างใดที่เสด็จพี่ออกทำศึกทำสงครามหม่อมฉันและลูกก็อดเป็นห่วงเสด็จพี่ไม่ได้นะเพคะ
พาที่นี่ ที่จะลองของกับพี่หรือไง
เสด็จพี่เพคะ ก็ได้ ในเมื่อเสด็จพี่ยังยืนการที่จะทำศึกทำสงคราม หม่อมฉันก็จะไม่ห้าม ก่อกรรมทำเวรในครั้งนี้ หม่อมฉันหวังว่า เวรกรรมในครั้งนี้จะไม่ตกถึงลูกของเรานะเพคะ
พาคินี ทหารทุกคนไม่ต้องฟังพาคินีเมียของกู มึงสิงขอน
พระเจ้าค่ะ
รับคำสั่งจากกูไป ไปหาทหารดีมีฝีมือ มานำมอบให้กู ถ้ามาดแมนมึงนำมาไม่ถูกใจกู กูจะกุดหัวมึง ไป และทหารหารทุกคน
พี่อะค่ะ
ฟังคำกูให้ดี เตรียมตัวให้พร้อม กูจะแผ่กฤษดานุภาพไปยัง12 ปันนา เตรียมให้พร้อม
ลมก็พัดเข้าบ้าน ลมก็พัดออกจากบ้าน ลม ก็พัด เข้าบ้าน ลมก็พัดออกจากบ้าน ลมก็พัดเข้าบ้าน ลมก็พัดออกจากบ้าน ลมก็พัด เข้าบ้าน ลมก็พัดโอ้ยไม่ไหวแล้ว พอคุณเอ้ย เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกหูอื้อไปหมดแล้ว ฉันยังไงเบ่ง ทุกวันเนี่ย เงียบเหงาอยู่คนเดียวพ่อไม่อยู่รับราชการอยู่ในเมืองนู่น พ่อฉันชื่อพ่อสิงขอนไม่เคยกลับมาหาลูกหาเต้าเลยฉันเองเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมแต่ฉันเองก็รักเหมือนพ่อจริงๆดูสินะไม่เคยจะคิดถึงลูกคิดถึงเต้าเลยของในบ้านเนี่ยไม่มีจะเหลือสักเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวจะเอาไปจำนำให้เกลี้ยงแล้วละ ของบางอย่างนี่ก็เอาไปจำนำบ้างแล้ว ดูสินะพ่อฉันไม่เคยจะคิดถึงลูกเลยไปนานจัดถ้ามีพ่ออย่างนี้นะจริงๆ ตั้งใจไว้แล้วละ
นานๆจะได้กลับบ้าน บ้านเงียบเชียบไม่รู้ว่าไอ้เบ่งลูกชายอยู่หรือเปล่า
มันน่าโมโหไหมนะ
จะลองเรียกลูกดูก่อน
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้มาก่อน
ไอ้เบง ไอ้เบง
เดี๋ยวให้มา
กูมากูมา
ใครมาเรียก ไหนกู
กูนี่ไง
อยู่ไหน
กูอยู่นี่
เฮ้ยใช่ที่ไหนเล่า กูนะอยู่นี่ข้างนอกนะมันเมือง มันลิเกเล่นไม่เป็น
เอ๊ะลูกชายเราทำไมเป็นเยี่ยงนี้
ดูสินะ
ไอ้เบง
อะไร
พ่อมึงมา
ฮะพ่อมึงมาไง
พ่อมึงมา
พ่อมึงมาดีพ่อกูไม่มาเลยนะ ไม่ลุกไปไหนตั้งเงียบเลยน้ำหน้าโมโหเนี่ย
ถ้าคุยกันอยู่อย่างนี้นะ ไม่ได้เจอหน้าลูกชายอย่างแน่นอน
ดูสินะ
เดี๋ยวเข้าไปในบ้านเลย
เดี๋ยวเหอะสักวันหนึ่งนะจะบอกให้เลยเก็บเงินไว้สักก้อนหนึ่งใหญ่ๆ ซื้อปืนสักกระบอกหนึ่งพ่อฉันทำประกันชีวิตไว้เยอะ
เอ๊ะ ถ้วยโถโอชามไปไหนหมด
ยิงเอาเงิน ยิงเอาเงินประกันซะเลยสักวันหนึ่งพอเก็บได้นะพอเห็นหน้าปุ๊บชี้แล้วยิงเปรี้ยงเลย หน้าผากนี่ถ้าหน้าผากไม่ตายยิงอีกโป้งหนึ่งนี่ล่อเข้าหัวใจนี่เลยถ้าหัวใจไม่ตายแล้วตัดอีกเปรี้ยงว้า วันนี้จะผัวของแม่
พ่อ
ไปยังไงมายังไงแล้วคิดถึงจังเลยพ่อจ๋าพ่อจ๋า
ไอ้เบ่งเอ้ย
นั่งก่อนจะพ่อจ๋าพ่อจ๋า
เดี๋ยว เอ็งอย่าเพิ่งคุยอะไรลูก
ทำไมล่ะพ่อจ๋าพ่อจ๋า
พอพ่อเข้าบ้านมาปุ๊บพ่อสงสัย
สงสัยอะไรพ่อจ๋าพ่อจ๋า
ชามสังคโลกของโบราณของพ่อ
ทำไมล่ะพ่อจ๋าพ่อจ๋า
มันหายไปไหนหมดล่ะลูก
ชามจักรโลก
ใช่
สวยๆราคาแพงๆใช่ไหมเล่า
นั่นเลยของพ่อเลยที่พ่อรักมากหวงมาก
นั่นแหละฉันกลัวมันจะหายฉันไม่ค่อยอยู่บ้าน
ทำไมล่ะลูก
ฉันกลัวมันจะหายเลยไปฝากข้างบ้านเขาไว้หน้า
ข้างบ้าน
จ้า
เขาเป็นอะไรกับเราไปฝากเขาไว้
เขาไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่เรียกเขาอาอยู่
อ๋อนับถือกับเขาเขาอยู่บ้านอยู่ช่องทุกวัน
จ้าเรียกเขาอาอยู่ ใช่
เองไม่ค่อยอยู่บ้านก็เลยเอาชามสังคโลกพ่อไปฝากอาไว้
เอาชาม ไปฝากเขาไว้
อ่ะไม่เป็นไร
จ้า
พ่อกลับมาจากราชการเหนื่อยๆไปเอาน้ำเย็นในตู้เย็นมาให้พ่อกินหน่อยไปลูกไปไป
ทำไมพ่อจ้าพ่อจ๋า เดี๋ยวพ่อจ้าพ่อจ๋าใจเย็นๆจ้า
เดี๋ยวพ่อจะได้ ทำไมล่ะลูก
ตู้เย็นที่อยู่ตรงนี้นะ
อ่ะฮะ
พอเอิญฉันก็เป็นห่วง
ทำไมอ่ะ
เลยเอาฝากตามชามสังคโลกกันไปด้วยแล้ว
เอาตู้เย็นพ่อไปฝากอา
ไปฝากอาตามชามสังคโลกแค่นั้นแหละ
อุบะ พ่อคิดไม่ผิดที่รับเองมาเป็นลูก
นั่นไงเห็นไหมฉันแล้วเป็นห่วง
มีความรอบคอบ
ใช่
เอาอย่างนี้
เอายังไง
วันนี้มีมวย พ่ออยากดูมวยไม่เคยดูโทรทัศน์ดูมวยกับเขาเลยมัวแต่ไปราชการ ไปเอาโทรทัศน์ให้พ่อดูมวยหน่อย
ดูว่ามันไม่มันแล้วพ่อ
ทำไมอะลูก
ต่อยกันเองนะมันกว่าไหมพ่อ
ไอ้เบงทำไมอีกล่ะเนี่ย
คืออย่างนี้พ่อ
ฮะ
ไอ้โทรทัศน์แกก็ตามตู้เย็นก็ชามแกไปนั่นแหละ
พ่อถามคำเดียว อาไหนเนี่ยลูก
เขาชื่ออนำเนี่ย
ไอ้เบง
ว่า เอาของไปให้เขาปุ๊บแล้วเขาก็เอามือฉันแปะอะไรก็ไม่รู้
นี่มึงเอาของพ่อไปจำนำหมดเลย
แล้วเขาก็ให้ตังค์มาก้อนนึง
อะไรกันพ่อไปราชการไปแค่ 3-4 เดือนให้เงินไว้20 บาทเองใช้หมดแล้วเหรอ
แกจะบ้าไง20 บาทมันพอกินไงเล่า
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เบง ที่พ่อมาเนี่ยนะ พ่อจะพาเองเข้าสู่วังหลวงเป็นทหาร
ไปเป็นอะไรนะ
เป็นทหาร
เป็นทหาร
ใช่
ถ้าเป็นทหารฉันไป
แต่ก่อนที่เองจะไปเองฟังไว้นะลูก
ทำไมพ่อ
พ่อถามเองจริงๆเถอะ เองน้อยเนื้อต่ำใจบ้างไหม ที่มาเป็นลูกพ่อสิงขอนไม่ใช่สายเลือดแท้ๆ
พ่ออย่าให้ฉันพูดฉันเองอยากจะถามพ่อมานานแต่ฉันก็ไม่กล้าถาม
ทำไมอ่ะ
กลัวจะแทงใจดำพ่อ
แทงใจดำพ่อเรื่องอะไร
ก็คือถ้าเกิดฉันถามว่าฉันเป็นลูกใคร ฉันอยากรู้พ่อแกเล่าให้ฉันฟังได้ไหมเล่า
เบ่งเอ้ย ฟังพ่อนะลูก แม่เอง
พ่อ พอแล้วพ่อ
กูยังไม่ได้เล่าเลยไอ้เบง
ไม่รู้ฉันตื่นเต้นนะ
แม่เอง เขาไม่สามารถดูแลเองได้
แม่
อยู่คนละฟากถนนกับพ่อ
แม่
แม่เองส่งสายตาบอกพ่อ
แม่
ว่าฉันไม่สามารถเลี้ยงลูกฉันได้
แม่
ช่วยเลี้ยงลูกฉันแทนทีเถอะ เชื่อไหมเบ่ง
ทำไมพ่อ
จะเป็นเวรกรรมของแม่เองหรือเปล่าพ่อก็ไม่รู้
แม่ผมเป็นอะไร
ระหว่างที่แม่เองกำลังจะข้ามถนน
แม่
รถ10 ล้อ
แม่
ชนแม่เองกระเด็น
แม่ถูกชนสิบล้อชน แล้วแม่สั่งเสียอะไรแม่ตายหรือยัง แม่
แม่เองนะ สั่งเสียกับพ่อไปแค่คำเดียว
สั่งว่าไงพ่อ
เอง แล้วแม่เองก็ขาดใจตายลูก
โทษลูกอีชาติหมา โอ้ยพ่อ เฮ้ย ฟังตั้งนาน
พ่อล้อเองเล่น
โอ้ยจากก็หลงโศกสัก
ไอ้เบง เดี๋ยวเข้าไปในวังหลวงด้วยกันไปเป็นรั้วของชาติ
ไม่ไปแล้ว
อ้าว ทำไมล่ะลูก
เมื่อกี้ยังเป็นทหารดีๆอยู่เลยนะเอา
อ้าวทำไมอ่ะ
แหบเดียให้ไปเป็นรัวซะแล้ว
ไอ้คำว่ารั้ว
จะไปยืนยังไงตำลึงพันแล้วเอา
ไอ้คำว่ารั้วของชาติเนี่ยกับคำว่าทหารเนี่ยความหมายเดียวกัน ไปรับใช้ชาติแต่คนในวังหลวงเขาเรียกว่าเป็นรั้วของชาติคอยปกป้องดูแล
เขาเรียก ตำรวจเป็นบ้านทหารเป็นรั้วอะไรเงี้ยโอ้ย
ใช่
ไปพ่อฉันไป
ถ้าเช่นนั้นพากันไป เอยไม่ได้ช้า ชวนไอ้เบงลูกยา เอยอย่าช้าใหญ่
ว่าดีใจจะได้เป็นทหารพ่อ
ไปกับพ่อลูก
ไปพ่อนำไปเลย
จะได้มียศเหมือนพ่อ
นำไปเลยพ่อจ้าพ่อจ๋า
เป็นทหาร รับใช้ เอยไม่ได้ช้า มาหินทราชราชา เอยเยี่ยง พ่อนี
ดีใจจริงๆ
้ ไปด้วยกันลูก
เชิญพ่อ